ค่ะต้องแนะนำตัวก่อนนะคะว่าหนูเป็นเด็กที่เพิ่งจบใหม่จากมหาลัยค่ะก็คือเหมือนช่วงที่เรียนจบเนี่ยเพิ่งอายุแค่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเงี้ยค่ะหนูเรียนจบ ด้านธุรกิจการบินตอนแรกหนูก็ทำงานในสนามบินได้สามเดือนก็พระเจ้าเตะออกมาค่ะ <laughs> ให้ทำตามการทรงเรียกก็เลยเหมือนพอเราตอนแรกหนูก็กลัวค่ะว่าแบบเอ้ยเรา จะใช้ชีวิตยังไงต่อไปในการยอมจำนนกับพระเจ้าจริงๆโดยที่หนูยังไม่ได้เห็นหนทางเลยว่าทางข้างหน้าพระองค์จะนำไปทางไหนอย่างเงี้ยค่ะหนูก็ว่างงานไปเกือบหนึ่งปีซึ่งตอนนั้นนะคะก็ยังอยู่กับคุณแม่ซึ่งคุณแม่ขายของดอกไม้ไหว้พระเจ้าใหญ่ของเชียงใหม่ <laughs> ก็คือเป็นเป็นตัวเอเลยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ก็ อาจารย์ก็เตือนมาเงี้ยค่ะว่าเตรียมตัวนะพระเจ้าจะให้แม่ออกมาเหมือนที่หนูโดนเหมือนกันหนูก็มองหน้ากันว่าทำยังไงดีทีนี้อะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าค่าใช้จ่ายในบ้านเราก็ยังต้องดำเนินต่อไปเงี้ยค่ะในขณะที่การทรงเรียกในชีวิตของเราก็ถูกเรียกแล้วก็เราใจให้ทำเงี้ยค่ะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแม่โดนออกจากงานจริงๆค่ะทีนี้ก็นั่งมองหน้ากันทั้งบ้านว่าจะเอายังไงต่อเรามีเงินเก็บที่จะใช้ชีวิตต่อไปอย่างเงี้ยค่ะหนูก็ปรึกษากับอาจารย์ว่าถ้าหนูไปทำงานประจำอ่ะหนูไม่สามารถแบบมารับใช้ได้อย่างเต็มตัวถ้ามีลุยเนี่ยไปเชียงดาวไปแม่ลาน้อยหนูก็ไม่สามารถลาได้อย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ก็บอกว่าให้หนูเปิดธุรกิจ หนูก็หนูไม่มีหัวด้านนี้เลยค่ะอาจารย์ หนูไม่ชอบคณิตศาสตร์มากๆหนูไม่มีหัวด้านนี้จริงๆเงี้ยค่ะแต่สุดท้ายสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะก็คือพระเจ้านำให้หนูได้ลองทำกับกรีกโยเกิร์ต ตอนแรกก็ทำกินกันเองก็รู้สึกว่าอร่อยเงี้ยค่ะก็เลยลองไปเปิดตลาดนัดค่ะตอนแรกก็คิดว่าก็แค่ตลาดนัดไม่น่าจะมีอะไรมากเงี้ยค่ะแต่ว่าผลที่เกิดขึ้นก็คือจากตลาดนัดเนี่ยค่ะสามารถเลี้ยงดูคนทั้งบ้านได้แล้วตอนนี้ค่ะผ่านมาเกือบหนึ่งปีแล้วหนูได้เงินเดือน มากกว่าที่ทำงานในสนามบินมากๆแล้วมันอัศจรรย์มากๆแล้วตอนนี้ในเมื่อพอเรายอมจำนนกับพระเจ้าอะค่ะ มันมีหนทางเสมอแล้วมันทำให้หนูรู้ว่ามันไม่ใช่ความเก่งของหนูเลยที่หนูเปิดธุรกิจมันไม่ใช่ความเก่งของหนูเลยที่หนูสามารถหารายได้เลี้ยงดูครอบครัวได้ในขณะที่เรายังรับใช้พระเจ้าแล้วไปลุยในหลายๆที่แต่มันทำให้หนูรู้เลยว่าเป็นพระองค์จริงๆที่อยู่กับเราแล้วไม่มีอะไรล้ำค่ากว่าพระพรแต่เป็นการที่พระองค์ทรงอยู่กับเราสิ่งนี้คือล้ำค่าที่สุดในชีวิตของหนูแล้วค่ะ
ขอบคุณพระเจ้านะคะ ขอบคุณสำหรับคำพยานของนาตาลีนะคะ